ทอมดันดี ชื่อนี้ต้องยอมรับว่าเป็นคนที่มีความสามารถมาก เป็นทั้งนักร้อง นักแสดงนักแต่งเพลง แล้วก็ยังเป็นคนที่ชื่นชอบการเมืองเป็นอย่างมาก แล้วก็ยังเป็นหนึ่งในแกนนำที่เป็นดารานักร้องของกลุ่มคนเสื้อแดง ต่อมาทอมดันดี ก็ได้ถูกศาลพิพากษาในคดีหมิ่นสถาบัน จากกรณีพบคลิปวิดีโอบันทึกการปราศรัยของทอมดันดี ในช่วงชุมนุมของกลุ่มนปช ช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน สอง คดี จากทั้งหมด สี่ คดี โดยศาลสั่งจำคุกรวม สิบ ปี สิบ เดือน แต่เนื่องจากทอมดันดี เป็นนักโทษชั้นเยี่ยมจึงได้รับพระราชทานอภัยโทษ โดยลดโทษลงครึ่งหนึ่งเหลือจำคุก ห้า ปี ห้า เดือน และถูกจำคุกมานาน ห้า ปี แปด วันแล้ว คงเหลือโทษอีกไม่ถึง ห้า เดือน ซึ่งไม่เกิน หนึ่ง ปี จึงเข้าหลักเกณฑ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อย ตอนที่ติดคุกอยู่เคยมีผู้สื่อข่าวถามทอม ดันดีว่ามีเพื่อนศิลปินเพื่อชีวิตมาเยี่ยมบ้างไหม ทอมดันดี ตอบด้วยเสียงเหน่อแต่หนักแน่นว่าไม่มีใครโผล่ไปเลยสักคน มีแต่เมียของเขาเท่านั้นที่ไปเยี่ยมตลอด ปัจจุบันทอมดันดีก็ได้ออกจากเรือนจำมาใช้ชีวิตในโลกภายนอกอย่างปกติแล้ว แล้วก็มีความเป็นอยู่สุขสบายดีไม่ได้เดือดร้อนอะไร ตอนนี้ก็ได้ทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ยังคงอยู่ในวงการเพลงเหมือนเดิม สำหรับประวัติของทอมดันดี ซึ่งทอมดันดีจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ก็คือเสียงจะเหน่อแบบลูกเมืองเพชร รูปร่างสูงใหญ่มีชื่อจริงว่าพันธิวา ภูมิประเทศ ต่อมาก็ได้ใช้ชื่อว่าธานัท ธนวัชรนนท์ เกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ปัจจุบันอายุ หกสิบแปด ปี เกิดที่อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เรียนจบชั้น ป เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านเกิด ทอมดันดีมีความชื่นชอบด้านดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆ จากนั้นก็เริ่มฝึกฝนพัฒนาฝีมือจนเก่ง พอโตขึ้นมาก็เริ่มร้องเพลงตามผับตามร้านอาหารต่างๆ จากนั้นก็ได้ไปเรียนต่อที่ประเทศฝรั่งเศส ตอนที่อยู่ฝรั่งเศสก็ทำงานโดยการเป็นทั้งนักร้อง ทำธุรกิจขายน้ำหอม ซึ่งก็สร้างรายได้อย่างดี แล้วก็มีเมียกับลูกที่ฝรั่งเศสพร้อมกันทีเดียวสามคน ซึ่งลูกๆของทอมดันดีก็เป็นผู้ชายทั้งสามคน พอเรียนจบก็กลับมาแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับวงดนตรีซูซู ในฐานะนักร้องนำแล้วก็ได้ออกผลงานเพลงกับวงซูซูในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในชุดความหวังใหม่ ซึ่งชุดนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นก็ได้ออกผลงานเพลงกับวงซูซูอีกสามชุด มีผลงานเพลงที่โด่งดังอยู่หลายเพลง เช่นเพลงบ่อสร้างกลางจ้อง เพลงอ้อล้อ เพลงมยุรา เพลงยับเยินเป็นต้น จากนั้นทอมดันดีก็ได้ออกมาทำอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ชื่อชุดอย่างนี้ต้องตีเข่า มีเพลงที่ได้รับความนิยมคือเพลงชื่อเดียวกับอัลบั้ม หลังจากนั้นก็ได้ผลิตผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ได้มีงานต่างๆเข้ามามากมาย ทั้งงานคอนเสิร์ต งานแสดงภาพยนตร์ แสดงละคร ทอมดันดีก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ โดยได้ร่วมแสดงหนังทุนใหญ่ของฉลองภักดีวิจิตร เรื่องมังกรเจ้าพระยา ร่วมกับมรกต มณีฉาย และไมเคิลวอง หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอีกหลายเรื่อง เช่นเรื่องเณรอาจอมขมังเวท เรื่องสุดขีดมังกรเจ้าพระยาสอง เรื่องจอมขมังเวทเป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานการแสดงละครมีประมาณสิบกว่าเรื่อง เช่นเรื่องถนนสายสุดท้าย เรื่องรหัสปริศนาเป็นต้น ปัจจุบันนี้ทอมดันดีก็ยังอยู่ในวงการเพลงอยู่ แต่ก็ไม่ได้มีผลงานทางด้านการแสดงแล้ว